สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ผ่านมาอ่าผ่านแถวถนนแถวบ้านนะคะ พอดีเห็นดอกคูณค่ะ ไม่พอดีละค่ะ เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้ทุกปีนะคะ ก็เลยนึกได้ เอ้ย เออเราเราถ่ายถ่ายดีกว่า เพราะว่าสวยมากมีอยู่ช่อหนึ่งสวยมากแล้วเห็นเห็นหลายวันแล้วค่ะ เสียดายช่วงนี้เขาออกจะใกล้จะโรยแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะพอเราเห็นดอกคูณนะคะ อ่าเป็นสัญอ่าดอกคูณเนี่ยบ่งบอกสัญลักษณ์อย่างหนึ่งค่ะ บ่งบอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะกำลังใกล้มาถึงแล้วค่ะ ช่วงความสนุกสนานเพลิดเพลินกำลังมาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า ดอกคูณเนี่ย น่าเสียดายนะคะว่าต้นเขาใหญ่ไปนิดนึงค่ะ ถ้าเอาไปไว้ในบ้าน <laughs> ถ้าไปไว้บริเวณบ้านถ้าเราที่ไม่เยอะนะคะ เขาจะกินเนื้อที่ค่ะน่าเสียดายค่ะ ว่าไปปลูกแล้วส่วนใหญ่จะเห็นคนตัดออกเพราะว่าเขาใหญ่เกิน แต่ดอกเขาสิคะโอ้น่าหลงไหลจริงๆค่ะ ดอกสวยมากสีเหลืองนะคะ <laughs> เพื่อนๆค่ะ ที่ไหนก็เห็นดอกคูณเนาะที่ไหนถนนไหนก็จะมีดอกคูณเยอะแยะ ถ้าเห็นแล้วก็ทำให้จิตใจชื่นมื่นเนาะ เนี่ยค่ะ นางก็เหมือนกันค่ะ เห็นดอกคูณทีไรจิตใจก็เบิกบานค่ะ นึกถึงเทศกาลสงกรานต์ขึ้นมาทันที ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วค่ะ ใกล้จะได้สาดน้ำกันแล้วค่ะ ใกล้เวลาที่จะสนุกสนานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ